อยากได้คอนโด สอง ห้องนอน ที่ใช้เฟอร์แบรนด์ผ่อนแค่หลักหมื่นนิด ๆ ที่ครบจบทั้งการเดินทางทำงานและก็เอนเตอร์เทน แต่ไม่อยากจ่ายแพง ต้องที่นี่เลย ใกล้ บี ที เอส อุดมสุข หรือบางนาเพียงแค่ หนึ่ง กิโลเมตร และยังมี community mall อย่าง True Digital Park เพียงแค่ สอง กิโลเมตร ส่วนใครเป็นสายเอนเตอร์เทน ที่นี่ใกล้ไบเทคบางนาเพียงแค่ แปดร้อยห้าสิบ เมตร ครบจบสุดๆ กับโครงการ Regent Home เจ็ดทับหนึ่ง ที่ส่วนกลางมีครบทั้งสระว่ายน้ำและฟิตเนส ตรงข้ามมีอาหารและก็ร้านกาแฟ โดยห้องนี้เป็นรูปแบบ สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง โซนครัว และ หนึ่ง โซนนั่งเล่น รวมอยู่ในขนาด หกสิบสอง ตารางเมตร ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ สิบสอง แบงค์เทา ได้อะไรไปบ้าง แค่ สาม ตัวแต่กำลังติดให้อยู่นะ ประตู digital door lock ระบบล็อกแบบ ห้า ชั้น แต่แค่แตะรหัสหรือพกคีย์การ์ดก็เข้าห้องได้เลย ห้องนี้เป็นห้องมุมด้วยใหญ่พิเศษ ใช้เฟอร์แบรนด์ชั้นนำจาก K Concept แล้วก็ เอส บี Design Square อย่างโซนนั่งเล่นที่เป็นโซฟารูปตัว L มาพร้อมโต๊ะที่มินิมอลสุด ตรงข้ามเป็นชั้นวางทีวีที่สามารถวางของได้ งานผนังไม่ได้ตกแต่งแค่โซนนั่งเล่น แต่ตรงนี้ก็ตกแต่งมาให้ คุมธีมดีสุดๆ บุแบบมี layer ทำให้ผนังดูสวยมีมิติ ไปดูห้องนอนแรกกันก่อนเลย ห้องนอนแรกมีเตียงขนาด ห้า ฟุต มาพร้อมงานผนังและก็งานไฟ ข้างๆเตียงก็มีตู้สี่บานใหญ่สะใจ ตรงนี้ก็สามารถทำเพิ่มเป็นโซนแต่งตัวได้อีก ผ้าม่านใช้แบบ สอง ชั้นกัน ยู วี วิวห้องเนี้ยมองเห็นส่วนกลางและตรงข้ามก็มีร้านอาหาร ห้องนอนนี้พิเศษตรงที่มีห้องน้ำในตัว ห้องน้ำด้านในมีสุขภัณฑ์มาให้ครบและแถมเครื่องทำน้ำอุ่นไปฟรีหนึ่งเครื่อง ไปห้องนอนที่ สอง กันต่อ ห้องนอนนี้ก็มีเตียงขนาดห้าฟุตมาให้เหมือนกัน มาพร้อมโซนแต่งตัวตัวเครื่องแป้งกำลังทำให้อยู่นะ รอนิดนึง แต่ห้องนี้พิเศษกว่าห้องเมื่อกี้ตรงที่มีระเบียง ระเบียงติดตะข่ายกันนกให้แล้วเรียบร้อย สามารถวางเครื่องซักผ้าได้ โซนครัวเป็นโซนครัวแยก built-in มาให้แล้วเรียบร้อย ทั้งซิงค์ล้างจานเตาและก็ฮูดดูดควัน ด้านในจะเป็นโซนเก็บของ เก็บของได้จริงๆนะทุกคน ใครสนใจคอนโดย่านบางนาที่ผ่อนเบาแบบนี้ต้องรีบทักเลย